คลิปแรกของปีที่เฮ็ดคลิปมาพ่อแม่พี่น้อง เป็นคนที่ว่ากินส้มบ่ได้กินแล้วมันเข็ดแข้วแหมพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้คิดอยากพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง พู้นน่ะ แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสู่คู่สู่คนค่ะ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินมะม่วง มะม่วงเบากับน้ำปลาหวานพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปแรกของปีที่เฮ็ดคลิปมาพ่อแม่พี่น้อง เป็นคนที่ว่ากินส้มบ่ได้กินแล้วมันเข็ดแข้วแหมพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้คิดอยากพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ น้ำปลาหวานพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ ย้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ส้มคัก กำเนี่ย พวงเนี่ย พวงละ 20 พ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาสองพวง พี่น้อง พู้นน่ะ แซ่บ น้ำปลาหวานปลาร้าพ่อแม่พี่น้อง ม่วงเบา คลิปแรก กินเบิดนี่กินข้าวได้บ่ล่ะ บ่เข็ดแข้วเตี๋ย นะพ่อแม่พี่น้อง เยิ้มเลย ใส่น้ำตาลปี๊บพ่อแม่พี่น้อง ส้มคัก แซ่บ มันเข้าแกนแล้วพ่อแม่น้อง มะม่วงเขาแกนหมดแล้ว อันนี้กินบ่หมดก็จะเอาไปดองเกลือไว้พ่อพี่น้อง อันบ่ดองไว้มันจะเหี่ยว เหี่ยวมันก็เสียไม่เห็นไหมพ่อพี่น้อง อู้แซ่บเด้อน้ำปลาหวานปลาร้า มาเด้อพ่อพี่น้องกินน้ำสาว Nattacha พากิน เอามันจุจุอ่ะมาจุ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  แซ่บ เริ่มเก็บแขวที่นี่มันบ่ มะม่วงเบาสมซื่อเพิ่นอีหลี สมซื่อมะม่วงเบา ส้มคักส้มแน่ ใส่ลงไปน้ำจิ้มใส่หลายๆมันค่อยจะผสม แซ่บกินไปกินมาก็แซ่บเด้อ มันมีปลาแดกตอนเนาะมีปลาแดกตอนจะแซ่บกว่านี้นี่ บ่ได้ใส่ปลาแดกตอนพ่อแม่น้อง ใส่แต่น้ำมัน ส่วงบะส่วงบะกินน้ำเที่ยงพ่อแม่น้อง กินน้ำเที่ยง วิธีทำน้ำจิ้มง่ายๆพี่น้อง เอาน้ำปลาแดกกับน้ำตาลปี๊บไปละลายใส่กันก่อนพี่น้องละลายคนให้น้ำตาลปี๊บแตก แตกเสร็จแล้ว หยอดน้ำปลาลงนำ เพราะว่ามันจะบอกให้มันมีรสชาติเค็มๆจากหน่อยตัดหวานพ่อแม่น้องใส่ชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็ มักพริกป่นผลมักพริกบดมักพริกผง เว้าผิดเว้าถูกหั่นแล้วพ่อแม่น้องคนไปเนี่ย หั่นหัวหอมใส่เรียบร้อย ผู้ใดมีกุ้ง กุ้งแห้งสีแดงโรยใส่เริ่มพ่อแม่น้องแต่มื้อนี้สาว Nattacha บ่ได้ซื้อมาพ่อแม่น้อง เอาเท่าที่ได้เนาะ นี่ แซ่บจุใจขนาด แข็งมันไม่เข้าแกนแล้ว ออกหอนท้อง สมอยากพ่อแม่น้องเอ้ย ขนาดว่าใส่พริกลูกนี่เนี่ย ก็ยังเผ็ดสามซอสมันนะพริกผงอ่ะ แซ่บพ่อแม่น้อง มาเด้อ กินส้มนำกันเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย พักยกก่อนพ่อแม่น้อง ส้มแฮง เข็ดแข้ว เหลือส่ำนี้บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่น้อง บ่ไหวแล้วพ่อแม่น้อง โอ้ กินพอแบบว่า พอหายอยากให้มันหายส้ม กินพอให้หายอยากส้มพ่อแม่น้อง นั่นล่ะ อยากว่าซั่น น้ำลายแตกพ่อป้าพ่อแปนแม่ลูกอ่อน เอาจ้ะพ่อแม่น้องจ๋า สาว Nattacha_Rพากินก็ขอฝากพ่อแม่น้องฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว Nattacha_Rพากินนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเอาไปดองไว้นะ ดองน้ำผึ้งนี่มันจะแซ่บบ่ จะลองดองเบิ่งเด้อพ่อแม่น้อง เอาจ้ะ สาว Nattacha_Rพากินลาไปแล้ว ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆกำลังใจ และทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามด้วยจ้ะพ่อแม่น้องจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ สาว Nattacha_Rพากินลาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ